ขนาดแผ่เมตตาให้ก็ยังไม่จบเลย มันก็ไปติดความรู้สึกที่ดีแหละทีเนี้ย ทีนี้ก็พัวพันกันเป็นฝูงเลยทีนี้ผูกพันกันเป็นฝูงเลยทีนี้เอาอะไรนี้ เอาไงเนี่ย เป็นฝูงเลยทีนี้ หายแล้วไม่มีใครหลุดเลย แล้วก็แถมค่อยๆอะไรอาวรณ์ตามมากระปิดกระปอย เยื่อใยนี่นั่นโอ้โหทีนี้มึงเออยักเยื่อยักใยโผล่มันเป็นแถวเลย ลกเต็มบ้านเต็มช่องเลยยักเยื่อยักใย ดังนั้นเมตตาสุญญตาไง ดีไปแบบไม่อะไรกับอะไร นี่ ดีไปแบบไม่เอาดีไงลูก ดีไปแบบไม่อะไรกับอะไรก็เมตตาไปแบบวิมุตติไงเมตตาวิมุตติในเมตตาเอง ไม่ใช่เมตตาอะไรในเมตตาเมตตาไม่ยึดในเมตตา เมตตาที่มันไม่ยึดแม้กระทั่งตัวเมตตาเองเลยอย่างเนี้ยมันก็ยังมีส่วนในการคลายช่วย ช่วยทำดีก็ดับล้างว่างล้างเยอะ ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาไปด้วยกันไม่ต้องเกรงจงเกรงใจรูปนามไม่ต้องเกรงใจใจแล้วไม่ต้องเกรงใจ ความหลากหลายของ กรรมของวิบากกรรมก็ไม่ต้องเกรงใจก็ เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองเหมือนกัน หมดก็ไม่เกี่ยวไม่หมดก็ไม่เกี่ยวพ้นก็ไม่เกี่ยวไม่พ้นก็ไม่เกี่ยวหลุดก็ไม่เกี่ยวไม่หลุดก็ไม่เกี่ยว